เปลี่ยนไปมากจริงๆ เติ้ลธนพล หลังบวช ห้า เดือน เรียกได้ว่าเติ้ลธนพล นิ่มไทยสุข วัย สามสิบเจ็ด ปีตัดสินใจเข้าพิธีอุปสมบทไปเมื่อช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ฉายาทางธรรมว่า ธนปัญโย แปลว่าผู้มีบุญญาเป็นทรัพย์ ซึ่งตอนนี้ได้ใช้ชีวิตอยู่บนผ้าเหลืองเพื่อศึกษาธรรมะเป็นเวลา ห้า เดือนกว่าแล้ว หากแฟนคลับที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของหนุ่มเติ้ลธนพล ก็มักจะเห็นเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อคิดดีๆเกี่ยวกับธรรมะให้เราได้เห็นกันเป็นประจำ พร้อมกับอัปเดตภาพการใช้ชีวิตของตนเองในขณะที่กำลังบวชเป็นพระ ถือเป็นภาพแห่งความสุขสุดประทับใจอีกหนึ่งช่วงเวลาดีๆในชีวิตเขา และก่อนหน้านี้หลายคนคงจำได้ดีที่หนุ่มเติ้ลเคยออกมาเปิดใจถึงเรื่องราวชีวิตผ่านรายการดัง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เชื่อว่าความคิดของพระเอกดังคนนี้เติ้ลธนพลคงจะเปลี่ยนไปแล้ว หลังจากตัดสินใจใช้ชีวิตเดินทางสายกลาง ตั้งใจศึกษาธรรมะอย่างแน่วแน่ อยู่ภายใต้ผ้าเหลือง อย่างไรก็ตาม เราขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยอีกครั้งนะ